อ่าสวัสดีครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแคชบาร์นะครับ ตัวเหล็กกันล้มอ่ะ แล้วก็อันนี้ตัวนี้จะเป็นประกับ เดี๋ยวตัวประกับนี้เดี๋ยวเขาใส่ทีหลัง ประกับแคชบาร์ ตัวแคชบาร์ก็มีน็อตเยอะเหมือนกันนะ มีคู่มือบอกอยู่ ก็ที่ผมบอกว่าถอดตะกร้าแล้วเราก็เลยใส่อันนี้เลย เพราะว่าตัวตัวด้านหน้าก้านหน้าของแคชบาร์นะครับ มันจะใส่เข้าไปตรงเดียวกับน็อตของตัวตะกร้าหน้านะ เดี๋ยวเราลองดู ตัวเนี้ย ตัวอันหน้าตัวตัวด้านหน้าครับ มันจะใส่เข้าไปน็อตรูเดียวกันกับตัวตะกร้าหน้า ก็เลยว่าถอดแล้วก็จะได้ไม่ต้องถอดหลายรอบนะครับ ก็แกะนี้ออกมาก่อน แน่นจังอืมมันติดน็อตตรงเขามีน็อตอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งด้วยนะ มันติด มันแกะยังไงเนี่ยเขาบอกว่าตัวก้านหน้าใส่น็อต เอ็ม หก เอ็ม หก น่าจะเป็นน็อตตัวสั้นของอันนี้นะชุดนี้ คิดว่าน่าจะใส่น็อตของเขาไปแทนน็อตตัวเดิมของตะกร้าหน้าเลยนะ เดี๋ยวลองดูนี่ชุดน็อตตอนนี้น่าจะใช้แค่ไขควงแฉกอย่างเดียวนะก่อนอื่นเราน่าจะต้องใส่ตัวตะกร้าหน้าน็อตน็อตด้านบนนี้ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่น็อตด้านล่างทีหลัง ยังไม่ต้องใส่แน่นมากนะ ให้มันขยับได้ แล้วขอดูคู่มือหน่อย น่าจะต้องใส่แหวนเข้าไปตัวหนึ่งด้วยนะ ตรงนี้ น็อต เอ็ม หก เป็นน็อตตัวสั้นนี้นะครับ ใส่แหวนเข้าไป แล้วก็ใส่ ใส่ตัว ด้านหน้าที่ล็อกด้านหน้าเนี่ยครับใส่เข้าไปรองรองต่อจาก ตัวตะกร้าหน้าเลยนะ ต้องระวังโดนชุดสี เสร็จแล้วก็ยึดเข้าไปตรง ช่องของเขา อ๋อน็อตตัวนี้เป็นหกเหลี่ยมนะครับ ต้องไปหาประแจหกเหลี่ยมมาขาย ตอนแรกนึกว่าเป็น นึกว่าเป็นไอ้ ไอ้ควงแฉก ไม่ใช้หกเหลี่ยมตัว ของเมื่อวานได้ไหม โอ้ โชคดีใส่กันได้นะ ทีนี้เราก็ใส่เข้าไปพอหลวมๆก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใส่แน่นนะ เสร็จแล้วก็ ไปเอาแคชบาร์มาข้างหนึ่ง ตรงนู้นข้างขวา ขวา นี่น่าจะข้างซ้าย โอ้โหพันมาแน่นหนามากครับ อันนี้เป็นของ ผมซื้อของออโต้แร็กมานะครับ ซื้อจาก Lazada แหละ บ้านเราอยู่ไกลนะครับ จะซื้อของอะไรก็ต้อง Shopee Lazada หมดนะ ไปที่ร้านไม่ไหว โอ้โหเขาแน่นหนาจริงๆนะครับ ห่อมาแน่นหนามาก สวยงาม จะมาถลอกที่ผมนี่แหละ ออกจากร้านมาอย่างสวยงาม มีทั้งกันกระแทกมีทั้ง พลาสติกหุ้มอีกรอบหนึ่งข้างในนะครับ อืม ได้มาแล้ว แคชบาร์ด้านขวา ปึ๊บ มันต้องใส่ยังไง อ้าว อันนี้มันด้านซ้าย ซ้ายก็ได้นะ บิดคอไปทางนู้น อืม ประมาณนี้หรือเปล่า ก็ โอ้ย เราก็ เอาตัวนี้นะครับ ข้อต่อของเขาอะ ต่อเปิดตัวด้านหน้าก่อน ผมละเสียวเป็นรอย อืม ผมน่าจะใส่กับข้างอีกแล้ว ผมใส่ตัว หน้านี้กลับข้างนะครับ กลับบนกลับล่างเดี๋ยวต้อง สลับก่อน เพราะว่ามัน พอเราใส่กลับข้างอ่ะ มันจะ เอาไปต่อกับขานู้นไม่ได้ครับ ไม่พอดี ผมเข้าใจว่าใส่ไปด้านล่างตะกร้าหน้านะ ที่จริงมันต้องน่าจะต้องใส่ด้านบนเลย โอ้โห <laughs> ก็จะใส่น็อตตัวล่างกับตะกร้านั้นได้ก็ ยากพอสมควรนะครับ ต่อไปก็ ลองขันน็อต ก็เสียบเสียบตัวนี้ต่อกันนะครับ ตัวด้านหน้าที่เราใส่ไปแล้วกับ ตัวแหลก ระวังน็อตมันหายนะน็อตตัวเล็กนิดเดียว อืม รอยจะมาแล้ว ทุกคน แล้วก็ ถอดน็อต ตัวเดิมนี้ออกนะครับ ตรงตะแกรงตรงกันรอยนี้หนึ่งตัว แล้วตรงจุดสีสองตัวนะ ถอดน็อตออก ตัวนี้จะมีน็อตยาวสี่ตัว ตัวใหญ่สองตัว ตัวเล็กสองตัว ตัวเล็กสี่ตัว แล้วก็น่าจะต้องใช้ ตัวรองนะครับ แบบนี้นะ ผมคิดว่า ลองดูก่อน นี่ใส่ไปคร่าวๆ แล้วก็มาถอดน็อตตัวล่างสองตัว ตรงจุดสี อันนี้เราจะถอดน็อตเดิมของเขาออกเลยนะครับ แล้วก็ใส่น็อตใหม่เข้าไปแทน ที่จริงต้องถอด น็อตออกก่อนนะ อันนี้ผมมาใส่ที่หลัง ใส่ ไม่ค่อยสะดวกเลย เดี๋ยวข้างนู้นต้อง ถอดน็อตก่อน แล้วก็มันจะมีน็อตตัวเล็ก กับ ตัวรองตัวเล็กนี้นะครับ แล้วก็มีแหวนต้องใส่แหวนด้วยนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่ตัวบน ใส่ จะเป็นแบบนี้ ตัวเล็ก แหวน แล้วก็ตัวรอง นี่ครับ ใส่ตัว กันล้ม แคลชบาร์กันล้มไปแล้วนะ ตอนแรกอ่ะผมใส่อันเนี้ย ใส่ไม่ตรงล็อกนะครับ คือแผ่นข้างในมันอ้าออกมา สรุปแล้วก็คือต้องถอดใหม่ ถอดตะกร้าถอด ออกใหม่หมดนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ให้มันเข้าล็อกนะ ต้องดูดีๆนะ แล้วก็มันจะมีตรงข้อต่อระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นข้างเนี่ยครับ มันจะมีน็อตตัวเล็กๆอยู่ อย่าลืมใส่เข้าไปนะครับ มันจะเป็นน็อตแบบนี้ ตัวเล็กๆ เป็นข้อต่อเนี่ยครับ ใส่ให้มันแน่นระหว่างตรงข้อต่อ ต่อไปก็จะใส่ประกับแคลชบาร์นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆใส่ตรงไหนกันบ้างนะ อันนี้ก็ ลองดูนะครับ ตัวแหลกเนี่ยเขาจะมียางรองมาให้ด้วยนะครับ ถ้าเราจะใส่ อุปกรณ์เสริมอะไรเข้าไป เขาว่าให้เราต้องใส่ยางรองเข้าไปด้วยนะ ตัวนี้จะได้ไม่เป็น รอยนะ รู้สึกว่าจะเป็นกาวด้วยนะครับอันนี้ ที่เขาให้มา ตัวรองนี่ ลองใส่ดูครับ กันไม่ให้ตัวบาร์นี่เป็นรอย แล้วก็มีชุดน็อตมาให้พร้อมนะ มีน็อตแล้วก็มีแหวน โอ้รู้สึกว่าตัวตัวรองของเขามันจะยาวไปหน่อย แล้วไม่เป็นไร ใส่ดูก่อน นี่นะทุกคน ไอ้ที่คิดว่าจะติดง่ายก็กลายเป็นยากนะ ประกับแคสมาเนี่ย คือไอ้น็อตน็อตสี่ตัวเนี่ยครับ เวลาเราใส่อะเราจะต้องค่อยๆใส่ พร้อมๆกันนะครับ ทั้งสี่ตัว ถ้าเราไปขันตัวใดตัวหนึ่งแน่นไปก่อนอะ แล้วน็อตตัวอื่นมันจะเบี้ยวนะครับ มันจะใส่ล็อกไม่ได้ เราต้องค่อยๆขันเข้าไปทั้งสี่ตัวให้มัน เข้าไปพร้อมๆกันนะครับ มันถึงจะล็อกได้ ผมทำอยู่นานเลยนี่ โอ้ นึกว่าจะง่ายก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับนี้ ใส่ไป ประกับตัวนี้แล้วก็ ฝั่งนี้อีกสองตัวนะครับ เป็นสี่ตัว ก็ ตอนนี้น่าจะครบแล้วนะวันนี้ ใส่แคชบาร์ประกับแคชบาร์แล้วก็ USB ตรงนี้ครับ เรียบร้อย ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ